ยินดีต้อนรับสู่สวนลุงปีตินะครับ วันนี้ลุงปีติ ตื่นเช้ามาก็ จิบน้ำชาน้ำร้อนนิดหน่อย แล้วก็เดินออกมาชมแปลง แล้วก็พาเพื่อนๆทุกคน มาชมต้นไม้ด้วยที่ลุงเพิ่งปลูกใหม่นะครับ เพราะว่าการปลูกใหม่ของลุง เอาลงดินเนี่ยมันเป็นการนำต้นไม้ลงสู่ธรรมชาติ หลายวันที่ผ่านมา เราอาจจะมีข้อผิดพลาดหรือหลงลืมอะไรบางอย่าง แต่อย่างน้อยมันก็ทำให้เราได้เรียนรู้ว่าสิ่งนั้นน่ะคือสิ่งที่มันผิดพลาดไป นะครับ สิ่งที่ธรรมชาติมันไม่ได้เกิดมาแบบนั้นจริงๆ ก็เลย นานมากๆเลยนะครับ ปีกว่าๆเกือบ2 ปีที่ต้นไม้ยังอยู่มันยังอยู่ในกระถาง แล้วก็ได้รับการดูแลแบบเป็นไม้กระถาง ก็เลยเกิดอาการแบบ ไม่ไปเฝ้าเง็กเซียน แต่ก็ไม่ได้โตไปข้างหน้า เพราะอัตราการเจริญเติบโตของเขามันก็จะอยู่ประมาณว่า สมมุตินะครับ สมมุติว่า 1 ปี1เซนติเมตร แต่กลับกัน 1 ปีของเขาแค่ 0.1 หรือ 0.2 เซนติเมตรแค่นั้นเขาไม่เจริญเติบโต เขารั้งอยู่ในกระถาง เพราะว่าการที่ปิดกั้นของเขา การที่ปิดกั้นพลังงานที่เขาจะดูดซับพลังงานจากที่อื่น หรือการที่จะได้ร่วมสังคายนากับจุลินทรีย์และธาตุอาหารในดินน่ะ เกิดการสังสรรค์เฮฮากันระบบรากมันก็ไม่มี มันก็จะมีแต่ต้นที่นั่งดูดอากาศ แต่ว่าก็ได้ไปมากพอ ออกซิเจนมากพอ หรือไฮโดรคาร์บอนมากพอ แต่มันก็ไม่ได้ส่งผลให้ระบบรากมีความกระตือรือร้นและก็สดชื่นเท่าไหร่ นานวันเข้าบางครั้งเราก็อยู่ใน โหมดของความเป็นมนุษย์เนาะ มันก็จะมีหลงลืมหรือ ไม่มีอารมณ์เข้ามารดน้ำบ้าง หรือเรามีงานอื่นที่ไม่ได้ดูแลเขา เขาก็จะไม่รับน้ำแล้วใบเขาก็จะร่วงไป เพราะว่าระบบรากของเขาไม่มีน้ำมันเป็นวัฏจักรอยู่แบบนี้ตลอดเวลา ก็มานั่งทบทวนแล้วก็ดูใจตัวเองด้วย แล้วก็ดูต้นไม้ด้วยว่า มันเกิดอะไรขึ้น เราควรจะทำยังไงต่อไปกับมัน สุดท้ายก็ไม่ฝืนครับ ไม่ฝืนธรรมชาติ ปล่อยให้เขากลับลงสู่ธรรมชาติดีกว่า ก็คือ ขุดหลุมปลูก เพราะว่าฤดูฝนนี่มาปุ๊บ <coughs> ก็ ขุดหลุม เคลียร์แปลงแล้วก็ปลูกลงดินไป เพื่อให้เขาได้อยู่ร่วมกับธรรมชาติ แล้วก็ร่วมกับความเป็นจริงของเขาที่เขาควรจะอยู่ ไม่ฝืนของเขาไว้ฝืนเขาไว้ในกระถาง ปลดปล่อยของเขาสู่ความเป็นธรรมชาติ แล้วก็ดูดซับพลังงานดีๆ จากดิน จากพื้นโลก นะแล้วก็มีความเป็น ธรรมชาติที่เขาต้องการ หลายหลายหลายต้นลุงก็เก็บลงดินไปแล้วนะ อย่างเช่นต้นนั้น อาจจะมองแบบนี้มันก็เป็นรกๆครึ้มๆไปหมดเลย แต่ว่า อยากจะให้ทุกคนได้ฟังและก็ได้เห็นกัน ตัวนี้เป็น Biseara mexicana นะครับ มาจากเม็กซิโก ก็เป็นไม้ยางหอมเหมือนกัน ตัวนี้เป็น Boswellia sacra ดูความกลมกลืนระหว่างต้นไม้ที่ลุงปลูกกับต้นไม้ที่มีในธรรมชาตินะครับ ซึ่งสีมันเหมือนกัน สีมันก็ไม่ต่างกัน ซึ่งเราแยกบางทีเราแยกกันไม่ค่อยออก นะครับว่าต้นไม้ไหนที่เราปลูกกับต้นไม้ไหนที่วัชพืชไหนที่มันอยู่นะฮะตัวนี้เป็นบอสเวเลียซาก้าเหมือนกัน ตัวนี้เป็นพาโลซานโตซึ่ง พอปลูกลงดินปุ๊บสดชื่นเลยนะครับพอสดชื่นเลยนะก็รู้สึกว่าดีขึ้น นะครับแล้วก็จะมีการผลัดใบ ทิ้งต้นเป็นบางช่วงและบางจังหวะ อย่างต้นนี้ก็แพมเมลี นะครับ หลายหลายส่วนที่ลงดินไปอย่างเนี้ยมาแบบ <coughs> อยู่ในกระถาง แล้วเกิดอะไรขึ้นนะ อยู่ในกระถางแล้วเกิดแบบว่า ใบเหลือง นะ ใบเหลืองแล้วก็แบบมีอาการอย่างเงี้ยครับนะ ทำให้เกิด เหมือนกับอ่อนแอร่างกายอ่อนแอ เมื่อคนร่างกายอ่อนแอขาดสารอาหารขาดธาตุอาหารหรือไม่ก็ พลังงานไม่พอก็ทำให้เขา ใบแบบนี้นะครับจริงๆแล้วเขาจะใบสวยมาก นะใบสวยใบเขียวแล้วก็ออกดอก ตัวนี้จะออกดอกเยอะมากๆนะครับดอกสีชมพูสวยมากเป็นบอสเวเลียเช่นหนึ่งกันเป็นกำยานนะครับ นะครับพอได้รับแดดรับแสงลุงก็จะเดินมาบ่อยๆเพื่อที่จะ ชมเขาแล้วก็ให้กำลังใจในการเจริญเติบโต ตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งซึ่งอยู่ร่วมกันนะครับนี่ก็คือวัชพืชที่เกิดขึ้นเป็นไม้ป่าซึ่งอยู่ร่วมกันแต่สุดท้ายแล้วความงามมันก็เกิดขึ้นได้เสมอนะครับอย่างเช่นอย่างนี้นะ เขากำลังแตกยอดออกมาใหม่ นะครับ นี่คือการปรับสภาพให้เขาได้อยู่ร่วมกันให้เขาได้อยู่กับธรรมชาติ พลังงานต่างๆที่มันอยู่พอลงดินได้เนี่ย เราเห็นอาการแบบดีๆสื่อสารออกมาให้เราเห็น สังเกตดูได้นะครับว่านี่คือใบเก่านะครับสังเกตดูได้นะครับนี่คือใบใหม่ที่มันออกมาจากยอดนะครับนี่คือการออกมาใหม่ แล้วก็นี่คือความออกมาใหม่นะครับเนี่ยที่ปลายนิ้วลงนะ คือ มันจะมีความแตกต่างความใหม่ออกมา <coughs> อย่างเนี้ยครับ เมื่อก่อนเขาไม่มีใบนะพอเอาลงดินมาปุ๊บใบเขายอดเขาเริ่มจะเขียวแพลมออกมา เพื่อที่จะเจริญเติบโตแสดงว่าอะไรอ่ะแสดงว่า เราได้ทำถูกต้องเราได้ทำถูกวิธีแล้วปลดปล่อยเขา ออกสู่ธรรมชาติปลดปล่อยเขาให้เขาได้ขยับขยายตัวเองเขาอาจ จะมีพลัง แล้วก็ดูดซับพลังงานจากดิน มาเสริมกับพลังงานจากน้ำนะครับ บ่อยครั้งที่เราก็จะเห็นว่าอะไรเล็กๆที่มันขาวๆอยู่ตรงนี้นะครับนี่คือเรซินนะครับนี่คือยางของเขาที่ออกมามองอาจจะไม่ค่อยเห็นเหมือนหัวไม้ขีด นะนี่คือยางของเขาที่เขาปลดปล่อยออกมาในช่วงที่เขาอยู่บนกระถางนะครับเนี่ยครับ เป็นแผล เพราะว่าเขาขูดขีดกับต้นไม้อื่น ในบางครั้ง คือพวกนี้ เราจะเห็นชัดเจนได้ว่า เขาเกิดอะไรขึ้น หลังจากที่เราเอาลงดิน ตัวนี้ใบก็ยังเป็นรองแรงอย่างนี้นะครับ พอเราลงดินได้ปุ๊บเนี่ยเราจะเห็นอะไรบางอย่างที่มันกำลังขับเคลื่อนตัวเอง จะมีความสลับซับซ้อนของความงามก็คือความ สีเขียว นะครับที่กำลังโผล่ออกมานะแล้วก็สีเหลืองที่กำลังจะโรยลาไป มันก็จะสลับกันไปกับ มันเป็นความเป็นธรรมชาติที่สลับสับเปลี่ยนวัฏจักรของมันเกิดขึ้นนะครับ อีกไม่นานต้นนี้อาจจะเขียวพรึบแต่ก็จะมีบ้างที่มีเหลือง ก็คือเหมือนกับคำว่าเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปนะครับ มันก็จะงอกงามขึ้นมา มันไม่มีนิยามคำว่างาม งามงามคืออะไร งามก็คือยอดเขียวก็ไม่ใช่นะ สีเหลือง บางคนก็บอกว่าสีเหลืองเขียว สีเหลืองก็คือความงาม สีเขียวก็คือความงาม ฉะนั้นความงามมันจะสลับสับเปลี่ยนกันไป เราอย่าแยกแยะว่าไอ้นั้นคืองามคือไม่งาม มันคือความเป็นธรรมชาติ คืองามแบบธรรมชาตินั่นเองเนาะ หลังจากลงดินมาแล้วก็เริ่มมีอาการดีนะครับ มีอาการดีขึ้นปรับตัวนิดหน่อย แล้วก็มีสีเหลืองก็มีโรยลาลงไป ก็ใบที่ร่วงโรยลงไป มันก็จะหมดอายุ หมดอายุปุ๊บก็จะกลายเป็นปุ๋ยนะครับเป็นกลายเป็นปุ๋ยแล้วก็กลับมาบำรุงต้นใหม่อีกก็เกิดยอดขึ้นมาใหม่ นี่คือวัฏจักรของธรรมชาติที่มันเกิดขึ้น ตัวนี้ก็เริ่มออกใบนะครับ เพราะว่า ลงดินแล้วก็ หลังจากที่ขุดหลุมปลูกลงดินก็เริ่ม มีความสดชื่นขึ้นมา ปรับตัวเองนิดหน่อย กับสภาพแวดล้อมแล้วก็ดินแล้วก็จักรวาลนะ อย่างที่เห็นก็คือ กำลังจะออกยอดมา ตัวนี้จริงๆแล้วสีเขียว แต่ว่าพอสักพักหนึ่ง เขาอยู่ในกระถางนานมากจนกลายเป็น ไม่ได้รับการดูแลอย่างดี มีอาการแห้ง ใบเหี่ยว แล้วก็ไม่ได้รดน้ำฉะนั้นก็กลายเป็นว่า ใบเหลือง อันนี้ไม่ใช่ความจริง แต่มันเป็นความ ปรับสภาพตามธรรมชาติที่เขาเจอ แล้วก็เรียนรู้กับสิ่งที่มันเกิดขึ้น ส่วนนี้เป็นอีกต้นหนึ่งที่ลงดินไปเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ต้นใหญ่พอสมควร นี่ลงมาแบบต้นใหญ่เลย เพราะว่าปลูกไว้นานมาก พอนานมากปุ๊บก็ ลงดิน นะครับ ส่วนนี้ก็มาเหมือนกัน แต่ว่าสภาพตัวนี้ลงก่อนเพื่อนเลยพอลงก่อนเพื่อนก็จะมีใบสีชมพู นะ ตัวนี้เป็นลูกผสมนะครับ เป็นบอสโซเลีย ลูกผสมเหมือนกัน คือพอลงดินปุ๊บเริ่มจะแตกออกมานี้ นี่ลงก่อนเพื่อนประมาณ1เดือนนะครับ1เดือนก็ ทุกๆครั้งที่ ลงดินเราก็จะทดสอบกันว่า การเจริญเติบโตเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ว่าของเขาเขาชอบหรือเปล่า เขาไม่ชอบหรือยังไง ตัวนี้ก็เหมือนกัน นี่ก็มีการโรยลา นะมีการโรยลาแล้วก็มียอดใหม่ออกมานะเห็นไหมครับ ตัวนี้เป็นบอสโซเลียเป็น อีลองกาตานะครับ ก็ ดูสดชื่นสดใสในวันที่เขาได้ลงดินไปเรียบร้อยแล้วเห็นไหม ตัวนี้เป็นอีลองกาต้าเหมือนกันแต่คนละโคลนนะครับใบคนละแบบ จากเกาะโซโกตาประเทศเยเมนนะครับเป็นบอสโซเลียเหมือนกัน พวกนี้ก็เหมือนกันแต่ว่าโคนใบเขียว ซึ่งก็ต้นใหญ่เราไม่ปลูกกันห่างๆเพราะว่าเราจะ ปลูกกันชิดเอาไว้เพื่อที่จะให้เขาซึมซับพลังงานจากดินเป้าหมายคือประมาณนั้นแล้วก็ให้เขาอยู่ร่วมเป็น ecosystem รวมกัน จัดระบบสภาพแวดล้อมให้เขาได้อยู่ร่วมกัน ให้คุมกันให้เจริญเติบโตร่วมกันไปนะครับ แปลงนี้ลงแล้วประมาณสัก50ต้นนะครับ จะมีอีกฝั่งหนึ่งเดี๋ยวลุงจะเดินไปฝั่งโน้นแล้วก็จะมีไม้ ตัวนี้ก็จะเป็นคอมิโพล่าหรือมดยอบนะครับเป็นมดยอบอีกชนิดหนึ่งเหมือนกัน แล้วก็ ฝั่งนี้ ก็อันนี้ก็เพิ่งลงใหม่นะครับเพิ่งลงใหม่เหมือนกันตัวนี้เป็น อีลองกาต้านะ เนี่ยก็พอลงดินมาปุ๊บเนี่ยรากเขาอาจจะกระทบกระเทือนตอนที่ลงดินแต่ว่าอีกไม่นานก็คงจะปรับตัวเพราะว่ายอดยังไม่ได้เหี่ยวอะไร นะครับยังมีความสดชื่น ตัวนี้ก็เป็นเหมือนกันเป็นกิลิเดนซิสนะครับ กิลิบามนั่นเอง ก็ลงดินมาก็จะมีการช็อกนิดนึงในการยกลงมาดิน ตัวนี้ก็เช่นกันนะครับเป็นลูกผสม ตัวนั้นก็เป็น Commiphora KUA เป็นครัว Boswellia dioscoridis นี่ลงมายังสดชื่นก็คือเท่ากับว่ารากไม่ได้กระทบกระเทือนอะไร นะถ้ารากโทษต้นไหนที่รากไม่กระทบกระเทือนก็จะ ดูสดใสอย่างเงี้ยครับ ตัวนี้ก็ใบเป็นความงามเลย อันนี้คือธรรมชาติยามเช้าที่ ลุงพามาชมกัน ก็จะเก็บเอาไว้ฝั่งนั้นก็จะเป็นแถวยาวไปนะครับเป็นแถวยาวไปเพื่อที่จะ ปลูกให้เขาเป็นแถวเรียงไว้ก่อนแล้วก็สร้าง ecosystem ในระบบตรงนี้ให้เกิด อันนี้ก็จะมีต้นมะละกอ มีต้นมารูล่าที่ ต้นมารูล่าที่ปลูกไว้นานแล้วนะ ก็ไม่ได้ดูแลฝั่งนี้เท่าไหร่ไม่ค่อยได้ดูแลแต่ว่าก็จะมีระบบน้ำมาให้แต่ว่า ก็เหมือนกับเกินเกินขาดขาดบ้างนะฮะแต่ว่าช่วงหลังมาก็จะเริ่มกลับมาดูแลนะครับจัดการซะตัวนี้เป็น Boswellia dioscoridis ซึ่งพอปลูกลงไปแล้วก็มันก็ประมาณว่า รากไม่เคลื่อนนะครับตัวนี้ดีมากเลยก็เลยกลายเป็นว่ายังสดใสและเขียวอยู่ต้นใหญ่ครับต้องค้ำไว้ก่อน เดี๋ยวรอให้ไม้มันผุพัง ไปเองตามธรรมชาติของมันฝั่งนี้จะมีท่อน้ำเรียบร้อยแล้วลงน้ำระบบน้ำเรียบร้อย ให้เขาเจริญเติบโตต่อไป นี่คือการ ดึงความเป็นไม้ที่เราเชื่อ บ่อยครั้งเราก็เรียนรู้กันสิ่งที่เราทำผิดพลาดนะเราก็จับมันมา แก้ไขปรับปรุง แต่ว่าก็ไม่ปรับปรุงแบบสุดโต่งปรับปรุงให้มันเกิดความกลมกลืนกับธรรมชาติและสิ่งที่มันเป็นสภาพแวดล้อมของเขาที่เขาควรจะอยู่ก็คือการปลูกลงดินนั่นเองเนาะ โอเคเดี๋ยวเช้านี้ ลุงขอตัวกลับเข้าบ้านแป๊บหนึ่งก่อนเดี๋ยวค่อยมาพาชมอีกรอบหนึ่งนะ